สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการพามาชมดอกกล้วยไม้ป่าสวยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่กันที่กล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ เนื่องจากว่าเขาออกดอกกันมาเยอะมากๆเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับ โดยสายพันธุ์รองเท้านารีที่ผมจะพามาชมกันในวันนี้นะครับ ก็คือ รองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ โดยรองเท้านารีเหลืองปลาจีนที่ผมจะพามาชมก็เป็นแหล่งจาก จังหวัดสระบุรีเขตเขาใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดที่พบกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองปลาจีนเยอะมากๆนะครับ แต่ปัจจุบันรองเท้านารีเหลืองปลาจีนจากแหล่งสระบุรีปราจีนบุรีหรือโคราชนะครับ ตรงเขตอุทยานนะครับ ซึ่งเป็นอุทยานก็จะ พบเจอได้ยากมากๆเลยนะครับ สำหรับรองเท้าเหลืองปลาจีนนะครับ ก็มีรูปทรงของดอกรวมถึง ใบที่มีลักษณะแตกต่างกันหลากหลายมากๆนะครับ เป็นความสวยงามตามธรรมชาติที่สร้างสรรค์ให้เกิดความหลากหลายนะครับ ทำให้การสะสมมีความสนุกในการลุ้นดอกและรูปทรงของใบนะครับ เนื่องจากรองเท้าลีเหลืองปลาจีน ใบมีทั้งใบที่เป็นใบยาวแบบนี้นะครับ นี่เป็นฟอร์มใบยาวนะครับ เป็นรองเท้าลีเหลืองปลาจีนจาก สระบุรีใบยาวแบบนี้เลยครับ เป็นไม้กอใหญ่นะครับ มีความสวยงามทั้งรูปทรงของดอกและใบนะครับ ลักษณะเด่นของรองเท้าลีเหลืองปลาจีนจากป่าฝั่งสระบุรีก็คือ ดอกของเขาจะเป็นลายจุดและหนึ่งก้านดอกจะมีถึง สองถึงสาม ดอกเลยนะครับ มีความสวยงามเวลาเขาบานพร้อมกันนะครับ หนึ่งก้านจะได้ดอก สองถึงสาม ดอกเลยนะครับ ก้านนี้กำลังบานพร้อมกันสองดอกเลยครับ และมีดอกตูมอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งดอกนะครับ สวยงามมากๆครับ กำลังจะบานนะครับ เป็นลักษณะที่โดดเด่นสวยงามนะครับ ยิ่งก้านดอกที่ได้ถึงสามดอก และบานพร้อมกันจะเกิดความสวยงามเป็นช่อเล็กๆ สวยมากๆครับ รองเท้านารีนะครับ เหลืองปลาจีนก็มีการกระจายพันธุ์ที่กว้างมากๆนะครับ สำหรับประเทศไทยก็พบได้หลายจังหวัดนะครับ เช่นจังหวัด ปราจีนบุรี สระบุรี ลพบุรี หรือ ยาวไปจนถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ เนื่องจากว่าผมก็สะสมรองเท้าลีเหลืองปลาจีนมี ที่สะสมจากแหล่งเพชรบูรณ์น้ำหนาวหรือ จากแหล่ง ภูผาม่านของจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ แหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันกระจายพันธุ์ในพื้นที่กว้างก็จะทำให้เกิดความหลากหลายนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าลีเหลืองปลาจีนเหมือนกันแต่ ที่เกิดแต่ละแหล่งก็จะให้ดอกที่มีความสวยงามโดดเด่นแตกต่างกัน ทุกแหล่งเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ผมจะให้ชมกันนะครับ เป็นรองเท้านารีเหลืองปลาจีนจาก แหล่งภูผาม่านนะครับ ของ ขอนแก่นนะครับ ใบของเขาก็จะมีลวดลายสวยงามแตกต่างจากแหล่งสระบุรีนะครับ ต้นนี้ก็กำลังจะแทงช่อดอกมาแล้วนะครับ ใบของเขามีความหลากหลายมากๆนะครับ ผมจะพามาชมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นเหลืองปลาจีนจากแหล่งเดียวกันนะครับ คือแหล่งสระบุรีนะครับ สังเกตว่าใบของเขามีความกลมและเขียว ใบหนานะครับ มีความแตกต่างกับ ที่ผมให้ชมไปในกอแรกนะครับ ที่ใบยาวและใบจะบางกว่านะครับ ซึ่งเป็นความหลากหลายของรองเท้าลีเหลืองปลาจีนนะครับ แม้ว่าเขาจะมาจากแหล่งเดียวกัน แต่ใบของเขาก็มีหลายลักษณะรวมถึงรูปทรงของดอกด้วยนะครับ ต้นนี้ก็จะให้ดอกเล็กๆสวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นรองเท้าเหลืองปลาจีนจากแหล่ง อำเภอน้ำหนาวของเพชรบูรณ์นะครับ เขาก็จะให้ดอก สองถึงสาม ดอกต่อหนึ่งก้านเหมือนกันนะครับ ดอกด้านหลังของเขา ติดฝักแล้วนะครับ เขาร่วงไปแล้วครับ ใบก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยครับ ใบของเขาหลากหลายมากๆเลยนะครับ รวมถึงรูปทรงของดอกด้วยครับ ด้านหลังช่วงนี้ก็จะเป็นรองเท้าลีขาวสตูลก็บานกันอยู่เยอะนะครับ เป็นฤดูกาลของรองเท้าลีเลยครับสำหรับช่วงนี้ก็ บานกันมาเกือบทุกสายพันธุ์เลยครับ นี่ก็จะเป็นรองเท้านารี เหลืองการเซมินะครับ ใบเขียวใต้ใบสีเขียวอมขาวไม่มีลายนะครับ ดอกของเขาก็จะเป็นสี เหลือง มีจุดประเล็กๆจางๆที่กลีบดอกนะครับ เขาเรียกว่ารองเท้านารีเหลืองการเซมินะครับ เป็นเซมิป่านะครับ เป็นไม้ป่าที่โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ติดมากับไม้ ชุดนี้นะครับ ก็จะให้สีดอกสวยงาม ทุกกอเลยครับ รองเท้าลีเหลืองปลาจีนนะครับ ก็จัดอยู่ในกล้วยไม้ในตระกูลรองเท้าลีที่เลี้ยงง่ายที่สุดเลยนะครับ ในบรรดารองเท้านารีที่ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นรองเท้าลีที่เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็วนะครับ ที่สำคัญคือเขาสามารถให้ดอกได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับ ทำให้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ในการเริ่มสะสมเก็บประสบการณ์ในการปลูกเลี้ยงรองเท้าลีนะครับ ทำให้มือใหม่มีกำลังใจในการปลูกเลี้ยงเมื่อเห็นว่า เลี้ยงแล้วเขาเจริญเติบโตออกดอกมาให้ชมสวยงามนะครับ หลังจากที่เก็บประสบการณ์จนมีความชำนาญทั้งในเรื่องการรดน้ำการให้ปุ๋ย หรือเครื่องปลูกนะครับ เราก็ค่อยๆขยับไปเลี้ยงรองเท้าลีชนิดอื่นๆที่เลี้ยงยากขึ้นนะครับ รองเท้าลีเหลืองปลาจีนจึงถือว่าเป็นรองเท้าลีที่เลี้ยงง่ายที่สุด เหมาะสำหรับมือใหม่ในการเริ่มต้นเลี้ยงสะสมรองเท้านารีนะครับ เครื่องปลูกผมก็ใช้เครื่องปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับผสมกับอิฐแดงทุบ ผสมถ่านทุบ ผสมกันสามอย่างนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องปลูกของเขาได้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับ เขาก็เจริญเติบโตงดงาม ใบเขียวสวยกอใหญ่มากๆเลยครับ กำลังจะแทงช่อมาอีกหลายช่อเลยครับ อันนี้เขาก็บานอยู่สามช่อนะครับ สวยงามมากๆครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกล้วยไม้ในตระกูลรองเท้านารีอีกชนิดหนึ่ง ก็คือรองเท้านารีเหลืองปราจีนนะครับ รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ